เดินจนสะดุดล้มบ่ ฮอดบ่อน สะพาน <laughs>
คนเขาหลายคน
เนาะ
มันห้วน
เมื่อวาน
คือบ่ใส่ไม้ซูฟี่
ขากลับ ยังยังเขาทำ กำลังหดปากถ้ำ
ได้เวลากลับแล้ว
มืดตึบตือเลยบัดนี้
ต้องมาแล้ว
ต้องมาอีกครับ ถ้าเกิดมีคนไทยฟังอยู่ก็แนะนำเลยครับ
สุดยอด
ยอดเยี่ยมเลยครับ
สุดยอดนะ
สุด
พูดลองลองพูดเป็นภาษาใต้
ต้องมานะคะ
มันสุดยอด
มันสุดยอดค่ะเรา
<laughs> สุดยอดเลยคืออันนั้นเนาะ คักขนาด
ปกติเขาจะอย่างมันเป็นชั่วโมง แต่เขาถ่ายคลิปอยู่ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมง
ทำแล้วบัดนี้
เดินไปคลอดลูกข้างนอกนี่คลอดในถ้ำเนี่ยเลย
เขาทำแล้วบัดนี้ สด แคบด้วยบนนี้
ทางควายผ่าน
อย่าบอกว่าทางควาย
<laughs> แคบด้วยบนนี้
กันอยู่บอก
แคบ
จบเลย
ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นลูกอ่ะ
แคบเนาะบนนี้เนาะ
อันนั้นที่เขาก็
พาหลงแล้วบ่
สวยเลย
พาหลงแล้วบ่
มีคนย้อนสอน
โอ้โหเพิ่นโอ้สาวบ้านเพิ่นอัน
เลยค่ะ
ลิลิเพิ่น ก็ ไปซื้อเครื่องขายได้นี่เนาะ
สิบแปดคน
โอ้
ซื้อเครื่องมาขายบอก
เออเอาเครื่องมาส่ง
โอ้หักเครื่องส่งแค่
สบายดีสบาย
มาจะทำอะไรเนี่ย
เอาส่งคนนี้
เอาไปรักษา
สบายดี ทางไปสายทางโคมได้พ้นกัน
มืดบ่มืดบ่
โอ้
สบายดีเด้อ
สบายดี
มากันจะคนจ้ะ จะคนประมาณ
อ่า
สบายดี
สบายดี
มาก็เจอกล้องเลยเด้อ โอ้สบายดีสบายดี
สบาย
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
ทำไม
อย่าตื่นกล้องเลยเด้อ
สบายดีเด้อ เฮ้ยเฮ้ยสบาย
นักข่าวมารอครับ
เมื่อไรบอเมื่อไรบอ
หมดแล้วเนาะวันนี้ไป
โดยโดย
นักข่าวมารอเออเหมือนนักข่าวมารอสัมภาษณ์
ไป โอ้เขาต้องมาลิเพิ่นอยู่นี่ พอ
ดีนะเขาเขามาถึงจังหวะรถคนพอดีดีคนพอดี
แม่น
ถ้าเขาไปเจอกันอยู่ทางแคบเนี่ยเขาแห้งอะเนาะ
บ่มีเลยต้องเพิ่นได้จึงทางเฮา
เจอทางแคบพอดีนะ
อันนี้สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยครับ
อาจาซีร่าครับผม
ต้องมีคนเข้ามาอีกเนาะ
มันจะได้พบกันแบบนี้แหละ
มัน
สวัสดีการเดินทางเนาะ
เนี่ยย่างมาลงมาเจอกล้องเลยเนาะ
<laughs> มีจักในเฮ็ดมีจักในเฮ็ดได้เพิ่นกะ
ดี ดีแต่บีบีซีมารอทำข่าว
<laughs>
ทำข่าวเข้าเมืองลับแล
ไกลเพิ่นละหามนะเนาะ
หาของ หาของสวยนะเที่ยว
นี่วิทย์แล้วบัดนี้ วิทย์บนเคบแล้ว
ต้องลงไป ย่างตามจริง
บนนี้หกมีหกขไดได้บนนี้เนาะ
อืม
อ่านี่แหละ
เขาเข้ามาแต่ฝั่งนั้นเลยเนาะ
ปล่อยยางลงเด้อปล่อยยางลง
บนนี้มันเป็นดินโคลนดินนะเนาะ
นี่ มีน้ำเลย
มีน้ำเลยใกล้สิฮอดแล้วได้น้ำนี่เฮ้ย เนาะ แม่เขาจะมาอีแล้วบ่ เบิ่งอัน ตีนเสือ ตีนเสือ
เดี๋ยวนี่ไล่คน มีคนไล่ตามไล่รอยเท้าลงมาเลยเท้าซ้ายไป
บ่ลงน้ำนี่ไปบ่เป็นเลย ยานน้ำนะเด้ เป็นอุโมงค์เลยเนาะ ใกล้สิฮอดน้ำแล้วนี่ ฮอดบันไดไต่แล้วมันไต่ห้ามไปฝั่งนั้น
ไม่มี คือความรู้เกือบเกือบ เกือบแถวแตก
เสียงสะท้อนเนาะ สะท้อนแหง
แล้วมันเป็น อันที่แหลมพอดีด้วย
นี่ครับ
โอ้ต้อง
บันไดและ
ต้องประมาณ
ไต่ขึ้น
ต้องระมัดระวังเลย หินเข้าบ่
ไม่แล้วครับ และหินมันแหลมด้วยครับประเด็น
เออ ตายละ อุปสรรค ที่หินเข้า
หินเขา
ต้องหยุด
หินเขาเกิด
ต้องหยุด
มีมีเสียงคน
เสี่ยงตลอด
มึงเห็นเพิ่นย่างเที่ยวจนเห็นจนเริ่มแล้วเนาะ โอ้ โห ผ่าน อึ๊บ ให้พี่เพิ่นย่างก่อน <laughs> เพิ่นย่างเพิ่นย่างไว้เฮาย่างช้าเฮาไปตำหลังเอา <laughs> พี่ อันนั้นด้านหลังเลยพ่อจ้อยเพิ่น
เอาอัดหลังเขาอย่างอัดหลัง
<laughs> ย่างก็ค่อยเพิ่นย่าง
เอาเอาให้เที่ยวเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้เรียนตรงอย่างตรงด้านหลัง จะให้ มาในเที่ยวเป็นอยู่ข้างหลัง มาในเที่ยวเป็นอยู่กลาง แล้วเราไกด์นำหน้า
ไต่สะพานไปบัดนี้มันเป็นเหวเพิ่นก็ให้ให้ไต่ สะพานไป
อาซี ในไลน์
นี่
แล้ว
ประมาณสันนี้
นักท่องเที่ยว
ปลาโลอ่ะอย่าเฮามากก็ได้ฮะ
ไปปั่นไปข้างหลัง
ติดต่อมาได้
ไปความสะอาด
เพราะเฮามีไกด์หมู่เฮาเอง
เป็นที่ ที่เป็นเจ้าบ้านที่
มามาครึ่งนึงแล้วนี่ไกด์สิออกฮอดปากถ้ำแล้ว ทุกๆบ่อนบางเทื่อก็เพิ่นก็เอาเอากระเป๋ากระสอบ ใส่ ให้เดินสบาย อันนี้ ย่างน้ำแน่แล้วก็ เหยียบโงนหินแน่ คนเอามาเป็นจุดเป็นจุดเป็นเนี่ยชาวบ้านเพิ่นเอามาเป็น ย่างน้ำมัน เลยเครื่องแล้วไกลสิฮอด ปากถ้ำเลยนี่ ไกลฮอดปากถ้ำแล้วเห็นเห็นแสงสะท้อนเข้ามาแล้ว เห็นแสง สะท้อนเข้ามา หรือชาวบ้านเพิ่นเข้ามาบ่ ชาวบ้านเพิ่นบ่หรือแสง
ที่แสงสว่างเนาะ
นั่นแหละว่ะ ชาวบ้านเพิ่นเข้ามา เห็นบ่ เพิ่น แสงยังบ่จ้อย มีแสงสว่างเข้ามาได้ใกล้จะฮอดแล้วเนาะฮอดปากถ้ำแล้วเนาะ
ลืมลืมไปมากคน
ฮะ บัดนี้จะเลิกได้บัดนี้ โอ้โอ้เลิก โอ้ฮอดปากถ้ำแล้ว
ที่น้ำตก
โอ้
น้ำก็ตกภูเขา
ฮะ
บุ่มบุ่ม
บุมบุมเลย โอ้ฮอดปากถ้ำแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นใช่บ่ แม่นแล้ว
นี่แหละที่คอยตกใจเลย
ฮะ บ่แม่นบ่
บอก
บ่แม่นเนาะ
ตอนแรกมันเห็นแสงสว่างเลย มาหันหลังก็เห็นแสงเลย ตกใจเลย
โอ้แม่นหยังนี่ โอ้โห <laughs> คืออะไรนี่ โอ้แสงสว่างทางเขาออกตื้อนี่
บ่แม่นทางเขาออก
บ่แม่น
อ๋อแสงสว่างจาก
จาก
จากช่องของอันนั้น
โอ
จาก
้
อ๋อมันมีหูมีหยังหั่นนะ
มันถูก เขาคิดว่า ทางออก โอ้น้ำหยดลงมา
เดินเป็นยาวๆ
<laughs> เดินจนสะดุดล้มบ่ ฮอดบน สะพาน <laughs>
ให้มันเขาออกหลายคน
เนาะ
มีพ่วง คนขาเข่าคนน้อย
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้สามคนเงียบเลย
เอาโคมเอาไฟฉายใส่หัวแบบปวดหัว
วินหัวละ โอ้น้ำก็เลิกอยู่เลย ไก่หัวเข้าขึ้นมาอีกเนาะ
น้ำมาตีคุณคุณ น้ำมาเข่าเลย
ไก่ติ
น้ำมาเข่า
<laughs> ไก่หัวเข้าเลย
น้ำเลยฝนตกแล้วนะที่น้ำเลย รู้ว่าทางทางเขามา
ทางเข้ามาค่อยเว้าเลย โอ้นี่
เอาออกไว้แต่
อือแป๊บเดียวหนึ่ง ทางออกนี่จะดี ออกแป๊บเดียวเนาะ
อยู่ช่อง อยู่ช่อง ขึ้นแสงสว่างกลางอุโมงค์
โอ้ ออกแล้วออกฮอดแล้วบัดนี้
ที่ไฟออกมา
ตอนตอนเฮาเนาะโดดเนาะ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นต้นยาง
โดนตอนเฮามานะ ขาเข้าเฮาบ่ฮู้เด้มันก็เลยโดน โอ้เหยียบมันหินมดเจ็บ เจ็บเท้าเจ็บเท้าเลย เฮ้หอดปากถ้ำแล้ว นี่จะว่าโมเมน นี่
โอ้แสงสว่างมาถึงแล้ว
เสียงสว่างลงมาเอ้เทิงผานะ
ไปไป
มืดตื้อๆเลยทางนั้น ทางเข้ามา ด้านหลังมืดเลย นี่ เย่ออกหอดแล้ว
หลังเรา
หอดใบเนาะ
เลยมาแล้ว
นี่ จะ
เย็นเย็นนั่งเลย
จะว่าโบเมนทางออกค่อยจื้อ
ขาออกนี่สามสิบนาทีอันนี้เนาะ ผมกับเป็นสามสิบนาที
ขาออกสามสิบนาที
ขาเข้าชั่วโมงหนึ่ง โอ้
ก็เดินลงไปอีกเลย อ่าฮะตรงนั้น
ออกแล้ว
ถ่ายรูปครับ
คุณ
เดี๋ยวปิดไฟฉายให้
โอเค thank you.
ไปไป ออกหอดทำ อ๋อคือขนมโคกนี่เนาะ <laughs> หิว หิวข้าว พูน สามสิบนาทีเนาะออกหอด ปากถ้ำ ปูเพิ่นจับไม้นี่ก็จนนั่นหอดปากถ้ำแล้วบัดนี้
เดินออกเดินออก
สวย
แล้วก็ถ่ายรูปเนาะทาง
ทางออก โอ้ลืมลืมมันนี่อีเนี่ย ลืมบ่อนนั้น ลกแล้วนี่ วิดแล้ววิดแล้ว จะก็บิดวิดไปใส่ สวย ทางขึ้น ขึ้นถ้ำ ปากถ้ำ
ยังไม่อยากไป
โอ้ แล้วยัง ป๊บยังแหละ
ใจกล้ามันกล้าไปโฉบ
จอจานใจดี
ครับ
มาแล้วเรือมารับฟังสิไปฟังแล้วแล้วมันนี่
แต่ว่าแต่ว่าบางที่ งองู งองูเลยค่ะนะ
เออ
จอจานใช้
ไปไป
อ่ารอเรือมาแล้วรอเรือมาแล้ว
คอคานกับจานมันคล้องจอง
รอเรือมาแล้ว
ท้องจองใจกล้า
ใช่
ไปขึ้นเรือ
ขึ้นเรือหรือลงเรือคะ ลงเรือ
อันนี้พี่น้องเราขึ้นเรือหรือลงเรือครับ
<laughs>
เออพี่น้องเราขึ้นเรือลงเรือ
เราไปนั่งบนเรือนะครับขึ้นเรือหรือลงเรือ
ขึ้นเรือลง เขาขึ้น
อ๋อของเราลง
ขึ้นเรือ
อ่าถ้าเกิดขึ้นเรือนี่คนไทยนี่ออกจากเรือแล้วครับ ถ้านั่งเรือเนี่ยลงเรือครับ
ลงเรือคือ
อึ๊บอ่า
ลงจากเรือ
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
นี่ขึ้นเรือเขาขึ้น
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้นเรือเขา
เออ
อึ๊บ โอ้โห
ขึ้นเรือครับ ใช่
ถ้าลงคือลงจากเรือ
เอออย่ามาลูกอย่ามามาหาพ่อ
เอ้ยไม่ใช่เลย
อย่ามา เออเออ เอาเอามา
โอ้ยเหือเหือมันง่ายๆนึง
อืม
ไปแล้วเด้อ
จับเลยจับเลย
มาฮะ
จับเลยหรือจับ
อืม
จับบักแถวจับบักแถว
อืม อืม
เอ้ยขอโทษทีรัด
อืม
เอาน้ำมาให้เต็มเลย
<laughs>
โอเคเด้อ เอ้ย เฮ้ย อย่างคนละอันพอดีเลยเป๊ะไหม น้องซ้ายโอเค
ขายจัน
ใช่ เฮ้ โอ้พายเลยเย่ พรุ่งนี้ถึง
<laughs>
พายเลยพรุ่งนี้ถึง
คือเราครึ่งชั่วโมง ขึ้น ลงมาตอนนี้ ห้ามฟังแล้วมันนี่ น้ำมันที่ใส่ได้น้ำมันนี่เนาะใส่ ใส่ วันนี้น้ำขุ่น
แต่ว่าเรา
โอ้หอดใบดีเนาะ <laughs> ล่องล่องเรือ หอดฟังแล้วใบเลยแป๊บเดียวเนอะนอกแล้วเนาะล่องเรือไปก่อนจะค่อยไปจงค่อยเฮาตีฟัง
หน่อยเด้ เอ้า เขาเขาบอกบอกไปเที่ยวจังหวัดจังไหนดิ
เออ
ยังไม่ทันได้หายใจเลย
ไปเที่ยวกัน
เออไปเที่ยว
วนกลับ
โอ้โ
จังไหนดิ
ไปอีกรอบได้ไหม
ห
เออ
แป๊บเดียวเนาะ
เออมันสิได้ข้ามง่ายพุ่นเนาะมันค่อยง่ายไปพุ่น
โอ้แม่จะ พุ่นละพุ่นเอาโค้งพุ่น
พุ่นเออเลย
อันนี้ลงหรือ
ไป
เขาบอกบอกไอ้บอกโค้งไปห้องหัวบางขันกันมาก็
ขึ้น
ขึ้นขึ้นมานี่
เออ เออ
จำนวนลงเรือเนี่ยถึงแล้ว
โอ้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 
เออ
อะไรเอ่ยโยกเยกเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โยกเยกเอาเอา
เอาเอาค่อย เอา
ทำไมโยกเยกอย่างนี้ เอ้ยขอบคุณนะขอบใจขอบใจ
ไป ไปไป เจอกันนี่
ไปไปไป
ไป ที่ไม้ที่พักเลยท่านผู้ชม
ลงจะเรือขึ้นขึ้นแต่ฟังบัดนี้
โอเคท่านผู้ชมเนาะนี่คือเรื่องราวของการเดินทางของเราเนาะ จากช่อง
ไปฮอดแล้วบัดนี้
ท่านผู้ชมเนาะ
อ้าวมันเนี่ยสุดไทย
พบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะ
สีขึ้น
โอกาสหน้าสิกลับมา
ขึ้นกิน กินข้าวกินน้ำจะบี้กาสีเดิน
ที่บ้านเมืองลับแลท่านผู้ชม
ทาง ต่ออีก
สบายดี